อืม ตอนนี้ ผมยังอยู่ในเส้นทางช่วงระหว่างจังหวัดในจังหวัดกำแพงเพชรอยู่นะครับ อดไม่ได้เพื่อนๆเจอร่มเงาต้นไม้เนี่ยแบบโหมัน มันเขียวสบายตาสบายใจจริงๆว่ะ นะ ก็กำลังคิดอยู่นะว่า จะไปคลองลานดีไหมวะ น้ำตกนะคลองลานนะผมเคยไปมาโอ้ เอาเป็นว่าประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วกันนะครับคลองลานที่ผมเคยไปนะ สมัยนั้นยังแบบ อายุประมาณ ยี่สิบ น่ายี่สิบยี่สิบเศษๆนะ น่าจะประมาณนั่นแหละยี่สิบสอง อะไรประมาณนั้นแหละผมก็ว่าเอานะ <laughs> ยังละอ่อนอยู่เลย <laughs> เออ ก็เดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันให้ผมค่อยๆคิดไปก่อนว่ายังไง นะว่าจะไปดีไม่ไปหรือว่าจะตรงไปตามเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ยังยังไม่นั่นนะครับตอนนี้ก็ขับรถไปก่อน ก็ยังอยู่ในถนน อ่า เอสายเอเชียอยู่นะเนี่ยไปคลองลานอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนี่ไม่เคยไปนะอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนี่ยังไม่เคยไป เดี๋ยวลองดูแล้วกัน เดี๋ยวจิตเจอตรงไหนแล้วถ่ายตรงนั้นโอเคครับอ่าเพื่อนๆตอนนี้มาเขตตำบลท่าพุทรา ยังอยู่จังหวัดกำแพงเพชรอยู่เลยนะเพื่อน นะเนี่ยบ้านท่าพุทรานะ อำเภอคลองขุง อ่า เมื่อกี้เจอต้นยางต้นเบลเลอร์เลยสวยสวย โอ้ย อันนี้เป็นเส้นทางตรงๆไปเรื่อยๆนะครับมันก็ อีกประมาณสามสิบแปดกิโลเมตรมันก็จะถึง เขตเทศบาล อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะ โอ้มีลานกางเต็นท์ห้าร้อยเมตรด้วยเว้ย ตรงไหนวะ ที่ที่ขับมาตลอดเส้นทางที่ผมผ่านมานะเพื่อนๆรีสอร์ทเยอะมาก เออ รีสอร์ทเยอะจริงๆ เดี๋ยวก่อนนะกันเหม็นน้ำมันรถ กลิ่นควันรถมันเยอะขอแซงหน่อยนะ เมื่อกี้ก็มีด่านนะครับ มีด่านตำรวจตรวจนะก็เป็นช่วงๆผมว่าก็ดีนะ เพราะว่าอย่างน้อยก็ เอ่อ ตรวจตราความเรียบร้อยแล้วก็ ดูแลประชาชน ที่สัญจรไปมานะผมว่าเป็นเรื่องดีนะครับ เราคนสุจริตอยู่แล้วไปกลัวอะไรใช่ปะเออ เออจะเป็นพวกแบบมิจฉาชีพหรือว่าพวกแบบ ทำอะไรผิดกฎหมายเดี๋ยวเจอด่านมันก็ไม่อยากผ่านแล้วใช่ไหม มันก็กลัวแล้วไม่อยากผ่านไอ้อย่างเรามันสบายๆ เราชิวๆอยู่แล้วนะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงสี่สิบ นะ ก็ ผมเพิ่งออกมาจากปั๊มตรง เอ่อปตท.ตรงอะไรวะจำไม่ได้แล้วว่ะ ก็ขับมาเรื่อยๆแหละ ช่วงนี้รู้สึกฟ้ามันครึ้มๆมันแบบเขาเรียกอะไร cloudy นะเอ่อมันมันมันมีเมฆแบบเยอะอะ ไม่ค่อยเห็นแสงแดดเท่าไหร่มันก็โอเคอ่ะมันก็ครึ้มดีไม่ร้อนนะ แล้วก็ ต้นไม้เยอะเยอะเออผมชอบอ่ะ เป็นอะไรที่แบบมัน รู้สึกชื่นใจอ่ะชุ่มฉ่ำหัวใจว่ะ บอกผ่านกี่ครั้งก็บอกคำนี้ทุกครั้ง เนอะ ก็เออนี่ทริคเล็กน้อยแล้วกันคุยนิดนึง พยายามนะครับขับรถเนี่ย กฎจราจรนะสำคัญที่สุดนะเพื่อนๆ เขาให้ปฏิบัติตามไหนตาม นะความเร็วเท่าไหร่ จำกัดความเร็วไม่เกินเท่าไหร่ กฎจราจรบอกว่าห้ามเลี้ยวห้ามแซงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อน อย่าแซงนะครับ เพราะว่า มันมันก็โอกาสที่มันจะเกิดเรื่องไม่ดีกับเราก็ได้ใช่ป่ะ ถ้าเราประมาทนะนี่ข้อที่สองกำลังจะพูดอยู่ คือเรื่องความประมาท นะอย่าเลินเล่อนะครับ แล้วก็สาม ถ้าเหนื่อย รู้สึกเพลีย ไม่ไหวขับจอดเลยเพื่อน อย่าฝืน ผมเคยมีประสบการณ์มาแล้ว รู้เลยแบบมันไปแบบไม่รู้ตัวจริงๆแบบโหดีนะว่า เดชะบุญไอ้คืนนั้นนะผม ไม่เป็นอะไรเลยอ่ะแค่รถยางระเบิดเพราะว่าเรา เราอะไรวะเราหลับในแหละผมเชื่อว่าผมหลับในแล้วก็ เออ แล้วก็หลับในใช่ป่ะทางตรงๆอ่ะมันก็เซเนี่ยไปทางซ้ายทางขวาแล้วไม่รู้อ่ะแต่ผมรู้ว่าผมเซไปทางขวา แล้วมันก็ไปเฉี่ยวไปกับล้อเนี่ยมันน่าไปกระแทกกับ barrier ที่เป็นปูนอ่ะแล้วยางมันระเบิด เราถึงรู้สึกตัว จริงนะเพื่อนมันแบบ พริบตาจริงนะ second second minute เลยแบบ มันเสี้ยววินาทีจริงๆเพื่อนผมบอกให้นะเรื่องอาการเหล่านี้อันตรายมากเลยผมแบบ ระวังเลยอ่ะจะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้ซ้ำสองเกิดขึ้นในชีวิตเลย รอดมาได้นี่ก็โหแบบบุญเดชะบุญจริงๆนะ ท้องนาเขียวขจีไปหมดเลยว่ะเพื่อน โอ้ โอ้ นะก็ ฝากเตือนไว้นะครับเพื่อนๆที่ที่รักในการเดินทางแล้วก็ชอบในการเดินทางนะถ้าขับรถเองนะ จะรถเล็กรถใหญ่นะครับ สำคัญที่สุดเลย รถต้องพร้อม ร่างกายก็ต้องพร้อม นะก็ความเร็วก็เป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญเหมือนกัน เร็วมากไปก็ไม่ดีนะเพื่อน เกิดมีอะไรฉุกเฉินข้างหน้าเอาไม่อยู่นี่ก็น่ากลัวนะ ก็สำหรับผมอ่ะโอ้นี่สวยว่ะ มันเป็นทุ่งนาเพื่อนโอ้แบบ สำหรับผมอ่ะ อ่าจะบอกว่าไง ใครจะคิดว่าเราแม่งเป็นเต่า ขับเหมือนเต่าผมไม่แคร์นะตรงนะ ผมคิดว่าเราเอาเอาความปลอดภัยเป็นหลัก ความเร็วเป็นรอง <laughs> ผมไม่ต้องการแข่งกับใครนะเออบอกไว้ก่อน โอเคยังอยู่ในอำเภอเมืองเก่ากำแพงเพชรนะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวถึงกำแพงเพชรแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เฮ้ยเพื่อนๆมาถึงนี่สิ ผมต้องจอดรถเลยอะ ที่นี่คือแหล่งศึกษาธรรมชาติศูนย์ป่าไม้ยางนานะครับ ที่จังหวัดกำแพงเพชรอ่ะ โอ้โหแล้วมันแบบเป็นแบบพื้นที่แบบอาจจะไม่ใหญ่โตมากนะแต่ว่าข้างในอ่ะมันเป็นแบบเป็นสวน แบบป่ายางอ่ะ ทุ่งยางนาเพื่อนๆดูดิ เนี่ยตั้งแต่เขาทำมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะวันที่ห้าธันวา วันเกิดในหลวงรัชกาลที่เก้าอะครับ เห็นดูดิ ต้องจอดเลยอะต้องมาดูอะมันโหแบบ ริมถนนนะเนี่ย โอ้แจ๋วว่ะ อ่ะให้ดูกัน อืม ไปจอดตรงนี้นี่มีร้านขายอาหารด้วย นี่แต่ตรงนี้เนี่ยตั้งงานเลย โอ้โห สวัสดีครับเพื่อนๆผมมาแล้ว มาสู่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับโอ้เป็นเมืองมรดกโลกด้วยนะ เนี่ยเขาเขียนป้ายไว้นะเออผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ย อ๋อเหรอกำแพงเพชรที่เป็นเมืองมรดกโลกนะเพื่อนๆ ก็ตรงไปหมายเลขหนึ่งเหมือนเดิมนะครับก็จะไปจังหวัดตากต่อนะทีแรกผมพักพักที่ปั๊มน้ำมันตรงเนี้ยแล้ว ยังสองจิตสองใจว่าเอาไงดีว่ากับจังหวัดนี้นะคือ มันน่าเที่ยวเยอะอะแล้วเลยไม่รู้เรามันฟุ้งไปหมดว่าจะไปตรงไหนดีว่าจะไปน้ำตกคลองลานเลี้ยวซ้ายเนี่ย ไปเส้นหนึ่งหนึ่งหกเนี่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกเนี่ยมันไปออกทางนู้นอีกประมาณห้าสิบห้ากิโลเมตรก็ กระไรอยู่อ่ะอันนี้คือแยกนครชุมนะ ผมก็เอ้ยตัดใจว่ะ คือ เราโฟกัสไว้ตรงข้างหน้าเนาะแล้วเรามาแวะเรื่อยๆอย่างเงี้ยบางทีมันก็ ใช้เวลาเยอะใช่ป่ะ ก็เลยเอาไงดีวะ เอางี้ก่อนละกัน ไปจังหวัดข้างหน้าก่อนผมว่าคืนนี้ ผมว่าน่าจะอยู่ที่จังหวัดตาก นะครับ น่าจะอยู่จังหวัดตากเพราะว่าดูดูจากเวลาแล้วตอนนี้มันเที่ยงแล้ว ก็ไม่รู้ว่ากี่นาทีมันก็ไม่รู้หรอกว่าใช้เวลานานแค่ไหนนะแต่ว่า ก็ลองดูนะครับ ไปไปตามเส้นทางที่ เราโฟกัสไว้ตั้งแต่แรกก่อนดีกว่าแล้วยังไงถ้าหากขากลับมัน มันมีเวลาหรือหรือว่าผมผมไม่มีความจำเป็นต้องรีบกลับหรือว่าอะไรเงี้ยก็ ค่อยว่ากันลำปางนี่แค่สองร้อยสี่สิบห้ากิโลเมตรเองนะเพื่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวดูก่อนดูดูก่อนว่าว่า ระหว่างตากกับนครกับ ลำปางนี่จะไปไหนดีเพราะสองจังหวัดเนี้ย คือผมผมไปน้อยนะเนี่ยน้ำตกเพียบเลยอะตกเต่าดำอะไรโอ้ยสารพัดเลยว่ะ เออว่ะเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน คือมันเยอะมากเพื่อนที่เที่ยวในเมืองไทยนี่ไม่ใช่น้อยๆนะ สมแล้วกับประเทศไทยนะไทยแลนด์นะครับโอ้โห Amazing Thailand เที่ยวไปเถอะเที่ยวมันทั้งปีมันยังไม่หมดยังไม่ครบเลย <laughs> เออเอาไงวะเนี่ย <laughs> เนี่ยดูดิ เต็มไปหมดเลยอ่ะอุทยานแห่งชาตินะน้ำตกนู่นน้ำตกนี้แล้วมันนี่มันหน้าฝนนะน้ำเยอะด้วย นะวันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะครับ ผมก็เลยเอาไงวะไปนั่งปักหลักอยู่ในพักรถแหละอยู่ในปั๊มปตทเมื่อกี้เนี่ยนครชุมเกือบชั่วโมงเลยมั้ง นะว่าจะกินข้าวก็ไม่กินนะ ซื้อขาไก่กินก่อนห่อหนึ่ง ลองท้อง เออเดี๋ยวก็ว่ากันแล้วกันเดี๋ยวดูก่อนว่าจังหวัดตากกับลำปางจะไปไหนถ้าลำปางอ่ะสองร้อยสี่สิบห้ากิโลแต่ผมต้องดูทางก่อนเป็นยังไงนะเพื่อน เพราะว่ามันกำแพงเพชรนี่มันยังไม่ขึ้นเขานะ นะครับก็ เนี่ยไปจังหวัดตากตากเคยไปก็คือผมเคยไปไหนว่าจังหวัดตากไปอ่าอะไรวะเขื่อนภูมิพล ที่เดียวที่ผมจำพอจะจำความได้นะ คือเขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าผ่าน จังหวัดกำแพงเพชรไปจังหวัดตากนะเพื่อนก็ เสียดายไหมเสียดายนะกำแพงเพชรมีอะไรเยอะแยะเลยแต่แบบ มันผมไม่เข้าใจตัวเองแบบว่าอะไรวะเนี่ย เออมันฟุ้งไปหมดเลยอ่ะ มันมันมันแบบ จุดหมายปลายทางเราไม่ได้โฟกัสไงว่าจะไปไหนมาไหนมันก็เลยแบบ ไปมันเรื่อยเปื่อยอ่ะเพื่อนๆมันก็ถามว่าดีไหม มันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีนะ มันก็สิ้นเปลืองงบประมาณเราอ่ะ ใช่ป่ะแต่ว่าถ้าเราโฟกัสไปที่ที่ไปเลยเนี่ยมันก็ไม่เสียเวลาไง แต่อย่างว่าผมผมบอกตรงว่าผม ผมไม่ได้เน้นเนี่ยผมไม่อยากมีเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่อยากคำนึงเรื่องการเวลาไปแม่งเรื่อยเปื่อยแล้วกันไปมันไป นะแต่ว่าทำเหมือนคนรวยอ่ะ <laughs> ตังค์เยอะอะไรเงี้ย แล้วโอ้ย ไม่ได้คิดเลยว่าต้องใช้จ่ายเท่าไหร่นี่ดีนะผมยังตัดงบประมาณเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อโรงแรมที่พักนะเพื่อนๆดูปั๊มนี้คนน้อยดีว่ะปตทสุดท้ายแล้ววะ เหมือนปั๊มเมื่อกี้นี้คนอย่างเยอะ นะ โอเคไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก็ว่ากันนะครับโอเค
เพื่อนๆดูด้านซ้ายดิ เป็นป่าทั้งนั้นเลยอ่ะทึบไปหมดเลย โอ้
Amazing มากเลยเพื่อนๆ เมื่อกี้มันเยอะเลยผมเพิ่งมาถ่ายนะ
แหม